ทหารลุกขึ้นมาไปสู้ซะ จุบ้าเอ้ยใจสอดจริงๆอู้ โอ้ ไม่ทันขาดคำมาแล้วจ้า เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ซึ่งมีการปล่อย อี พี ที่ สามสิบสอง ออกมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปดูกันตอนนี้เองซึ่งความเดิมก่อนหน้านี้นั้นต้องบอกเลยว่าเหล่าพันธมิตรทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่สมรภูมิครั้งสุดท้ายณฐานบัญชาการ Skibidi Toilet จุดที่หนึ่งฮะโดยระหว่างทางนั้นก็ยังคงมีคุณโถส้วมมาคอยขัดขวางเป็นระยะระยะครับแต่ทางด้านของกลุ่มอาริอันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ครับซึ่งในช่วงท้ายของ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เหมือนเราจะเห็นว่ามีการอัปเกรดใครบางคนอยู่เราคงต้องมารอดูใน อี พี ที่ สามสิบสอง ครับว่าจะมีการเฉลยหรือเปล่าว่าคนที่กำลังอัปเกรดนั้นคือใครนั่นเองโอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วยและถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดูตอนใหม่ล่าสุดจากช่องคุณ dom studio กัน ทำไมอ่ะกลัวเหรออุ้ยซีเพน เอาอ่ะทหารลุกขึ้นมาไปสู้ซะ จุบ้าเอ้ยใจสอดจริงๆ พวกกลุ่มนี้สอบมันจะมาแล้วด้วยนะ เอาวะบวกเอก็ได้เว้ย พี โอ วี อู้ยแล้วแม่งโคตรเยอะ เอาแล้วไง มันชื่อว่าซีเพนแมนไอตัวใหญ่ๆอ่ะ อู้ ใครอ่ะ มิวแทนเหรอ เอาแล้วไงมิวแทนอู้โห เฮ้ยพวกนาฬิกายังหลงเหลืออยู่ เจอพวกเพนซิลนี่เอาว่าอย่างเท่ ตัวไม่เหมือนกันเชียว เออโทษทีเพื่อน อู้ เฮลิคอปเตอร์กำลังจะร่วงมา เอาแล้ววะ ซีเพนมารับเอาไว้ก่อน โอ้โหโดนดูดไปอีกเหรอ โอ้โห เสียงแม่งโฮซิวิโดอีกแล้ว โอ้ย บอกเลยว่าโคตรเยอะ เอาแล้วไง อุ้ยนี่ เป็นเหมือนพวกหน่วยคอมมานโดเลยว่ะโอ้ยเอาแล้วไง เอาระเบิดไปกินไอ้หนู <laughs> แจกกล้วยไปหนึ่งที บอกเลยว่าบึ้มพีชีพกันไปโอ้ยตีตะขาบร้อนรถถัง อุ้ยนี่มันก็ไม่ตายว่ะ เอาแล้วไง ไอ้มิวแทนนั่นก็อึดเกิน เอ้ยดริลแมน แล้วเหมือนจะไปอัปเกรดอะไรมาสักอย่างด้วยอ่ะ เชดโดเอาว้าวเป็นเหมือนแบบมือปรสิตเลยอ่ะ เอาแล้วไง เทจาด โอ้ยรถถังที่เราเจอใช่ไหมนะ ต้องใช้ jetpack ชีวกร เฮ้ย ทำไม normal drill man คนนี้มันเท่จังอะ ทำไมออกแนวเท่ล่ะอู้ มาแล้วว่ะ โอ้ยเราคือ สู้ยังไงวะรถถัง มาแล้ว Titan camera man พี่ใหญ่คนหัวกล้องและ Cinema Titan ปล่อยจอไปข้อมัน เอาแล้วเว้ย สองพี่ใหญ่มาแล้ว เหลือทางด้านของ clock man อย่างเดียวจะมาหรือเปล่า โอ้ ไม่ทันขาดคำมาแล้วจ้า อย่างเดือด สาม Titan มีสี่เพนอยู่ล่างตัวหนึ่ง เอาไง เอาไงดีจะจับยังไงชนมัน เอ้ยอย่างเท่ โหแต่ว่าสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารทุกคน อย่างเยอะ ขาด Titan speaker man อะยังไม่มาเลยอะ กิ้งหลุนหลุน กิ้งหลุนหลุนไปเลย แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet อี พี ที่ สามสิบสอง จากช่องคุณ dom studio เนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มพันธมิตรทำการรวมตัวเพื่อบุกทลายฐานทัพพวกชักโครกจุดที่หนึ่งนั่นเองฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการ recap กันหน่อยนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับ อี พี ที่ สามสิบสอง ครับเมื่อเริ่มมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มพันธมิตรทำการต่อสู้กับพวกโถส้วมครับระหว่างที่กำลังเดินทางไปบุกโจมตี Skibidi Toilet Base หนึ่งนั่นเองฮะสภาพโดยรวมต้องบอกเลยว่าเละเทะมากทั้งคู่เลยซึ่งพวกพันธมิตรก็จัดกันมาแบบเต็มสูบเลยฮะมีทั้งกลุ่ม camera man ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่กลัวตายไปบ้างก็ตามฮะแล้วก็จะมีทั้งด้านของกลุ่มดินสอเผ่าพันธุ์ใหม่ตามด้วยกลุ่มนาฬิกาที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ซึ่งกันและกันครับแต่เผ่าพันธุ์ที่น่าสนใจที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ Normal Demand ที่เขามาพร้อมกับแขนคู่ใจอันใหม่มีพลังยืดหดได้อย่างกับแขนของลูฟี่แถมแขนข้างนี้ยังติดตั้งหัวสว่านที่สามารถเจาะทะลวงร่างพวก Skibidi Toilet ได้อีกด้วยบอกเลยว่าโหดแบบสุดๆไปเลยนั่นเองฮะส่วนพวก Skibidi Toilet ก็ตั้งรับแบบเต็มกำลังเหมือนกันครับจัดหนักจัดเต็มด้วย Mutant Skibidi Toilet แต่ยังมีพวกรถถัง Skibidi Toilet เข้ามาอีกทำเอาพวกกลุ่ม Alliance เกือบแย่อยู่เหมือนกันครับแต่ในท้ายที่สุดก็ได้ลูกพี่ Titan ทั้งสามคนมาช่วยได้ทันเวลาครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทางด้านของ Titan camera man Titan tv man และพี่ใหญ่ของฝ่ายนาฬิกาอย่าง Titan clock man นั่นเองฮะหลังจากที่พี่ใหญ่ Titan ทั้งสามคนช่วยเคลียร์ทางด้านของ Skibidi Toilet เสร็จแล้วฮะมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆใน อี พี ที่ สามสิบสอง ครับโดยมันจะเป็นการที่พี่ใหญ่ทั้งสามคนพยายามที่จะจับมือกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจับยังไงสุดท้ายก็เลือกที่ชนมือกันแทนนั่นเองฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าพวกกลุ่มพันธมิตรทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่ Skibidi Toilet Base หนึ่งต่อไปนั่นเองครับ และนั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจใน อี พี ที่ สามสิบสอง ครับ เราจะไม่เจอทางด้านของ Titan Speaker Man รวมถึงทางด้านของ Drill Man เราก็ยังไม่เจอตัวเขาเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าใน อี พี ที่ สามสิบสาม คุณ dom studio จะเดินเนื้อเรื่องยังไงกันต่อครับ เพื่อนๆน้องๆมีทฤษฎีหรือมีข้อมูลอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนั่นเองฮะ วันนี้มาเร็วไปเร็ว ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว